สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของอัจฉริยะแห่งยุคเรเนซองส์ เลโอนาร์โด ดาวินชีกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจตัวตนของดาวินชีให้ลึกกว่าแค่ภาพจำของจิตรกรนะคะ เขาเป็นทั้งนักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ เป็นคนเรเนซองส์ตัวจริงเลย
ใช่ครับคำว่าคนเรเนซองส์นี่คือ คนที่เก่งรอบด้านจริง ๆ นะครับ รู้ลึกรู้จริงหลายสาขามาก
แน่นอนค่ะ ทุกคนรู้จักโมนาลิซาเอ่อ แล้วก็ภาพอาหารค่ำมื้อสุดท้าย
ๆ ครับสองภาพ iconic เลย
แต่จริง ๆ แล้วดาวินชีเขามีอะไรมากกว่านั้น เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มกันที่ชีวิตช่วงแรก ๆ ก่อนนะคะ เขาเกิดปี หนึ่งสี่ห้าสอง ใกล้ ๆ เมืองวินชีที่แคว้นทัสกานีเอ่อไม่ได้เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่แต่งงานกัน
ครับ ซึ่งการที่เขาเติบโตมาแบบนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ย อาจจะมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ได้อยู่ในกรอบเท่าไหร่
อืมอืมน่าสนใจค่ะ ได้เรียนพื้นฐานอ่านเขียน คิดเลข แต่ที่เหลือคือศึกษาเองเป็นหลักเลย
ที่ฟลอเรนซ์
อ๋อ ที่นั่นเขาก็ได้เรียนทั้งวาดภาพปั้นแล้วก็งานช่างกลด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนการผสมผสานศิลปะกับวิศวกรรมตั้งแต่ตอนนั้นเลย เป็นพื้นฐานสำคัญมาก
พอปี หนึ่งสี่เจ็ดแปด ก็ออกมาเป็นช่างอิสระ แล้วก็ย้ายไปมิลานทำงานให้ตระกูลสฟอร์ซา
ครับ บทบาทที่มิลานนี่หลากหลายมาก เป็นทั้งวิศวกร จิตรกร สถาปนิก คนออกแบบงานเทศกาล คือทำหมดเลย
มีโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนี่คะ รูปปั้นขี่ม้า
ใช่ครับ รูปปั้นขี่ม้าสำริดขนาดยักษ์ แต่ก็น่าเสียดาย คือทำทำหยุดหยุดอยู่หลายปี สุดท้ายก็ไม่เสร็จเพราะติดเรื่องสงคราม
เอ้าเหรอคะ
ครับ ต้องเอาโลหะไปทำปืนใหญ่แทน แบบจำลองดินเหนียวก็โดนทำลายไป มันก็สะท้อนความวุ่นวายทางการเมืองในยุคนั้นเหมือนกันนะ ที่กระทบงานศิลปะ
แต่ช่วงที่อยู่มิลานเขาก็สร้างผลงานสำคัญอีกชิ้นนะคะ คืออาหารค่ำมื้อสุดท้าย ประมาณปี หนึ่งสี่เก้าห้าถึงเก้าแปด
ครับ ภาพนี้สุดยอดมากเรื่องการแสดงอารมณ์ คือสีหน้าท่าทางของอัครสาวกแต่ละคนนี่ชัดเจนมากในเสี้ยววินาทีนั้น
แล้วเทคนิคที่ใช้ล่ะคะ เห็นว่าไม่เหมือนเฟรสโกทั่วไป
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือแทนที่จะวาดบนปูนเปียกแบบเฟรสโกแท้ๆ ดาวินชีทดลองใช้สีฝุ่นเทมปาราผสมกับสีน้ำมัน แล้ววาดบนปูนแห้ง
เพื่ออะไรคะ
ก็อาจจะอยากให้ได้รายละเอียดสีที่ซับซ้อนขึ้นมั้งครับ แต่ผลคือมันไม่ทนทานเท่าไหร่ ภาพเลยเสียหายค่อนข้างเยอะตามกาลเวลา แต่ถึงอย่างนั้นการจัดองค์ประกอบภาพการวางพระเยซูตรงกลาง ก็ส่งอิทธิพลต่อศิลปินรุ่นหลังมาก
เข้าใจเลยค่ะ แล้วภาพที่ดังที่สุดล่ะคะ โมนาลิซา
ๆ อ่า โมนาลิซานี่วาดหลังจากออกจากมิลาน กลับไปฟลอเรนซ์ประมาณปี พันห้าร้อยสาม ถึง พันห้าร้อยหก
แบบในภาพตอนนี้เชื่อกันว่าเป็นใครนะคะ
ครับ เชื่อกันว่าเป็นลิซาเดลโจกอนโด ภริยาพ่อค้าชาวฟลอเรนซ์ ความดังของภาพนี้นอกจากเทคนิคสฟูมาโตที่ทำให้ภาพดูนุ่มนวลแล้ว เอ่อ หลักๆเลยก็คือรอยยิ้มกับแววตาที่ดูลึกลับนั่นแหละครับ
ที่ทำให้คนตีความกันไม่จบไม่สิ้นเนาะ
ใช่เลยครับ เป็นปริศนามาหลายร้อยปี
แต่ความสนใจของดาวินชีนี่ไม่ได้หยุดแค่ศิลปะนะคะ เขาไปไกลกว่านั้นเยอะมาก
ครับผม เขาสนใจแทบทุกอย่าง สังเกตธรรมชาติ กลไกกายภาพ ฟิสิกส์ สถาปัตยกรรม อาวุธ คือเยอะไปหมด
ที่ทึ่งมาก ๆ คือพวกแบบร่างสิ่งประดิษฐ์ของเขา จักรยาน เฮลิคอปเตอร์ เรือดำน้ำ รถถัง คือมันล้ำยุคมาก
ใช่ครับ ล้ำไปหลายศตวรรษเลย เขามีแนวคิดพวกนี้จากการสังเกตธรรมชาติ อย่างศึกษาการบินของนกของค้างคาว เพื่อออกแบบเครื่องบิน
เขาเชื่อเรื่องการมองเห็นมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ ปรัชญาหลักเขาคือ sapere vedere หรือการรู้วิธีมอง การสังเกตอย่างละเอียดคือหัวใจเลย เขาเห็นว่าวิทยาศาสตร์กับศิลปะมันคือเรื่องเดียวกัน เสริมกันและกัน
แล้วการสังเกตพวกเนี้ยเขาก็บันทึกไว้ในสมุดเยอะแยะเลย
โอ้ใช่ครับ สมุดบันทึกเขามีเป็นพันๆหน้าเลยนะ ครอบคลุมหมด จิตรกรรม สถาปัตยกรรม กลศาสตร์ กายวิภาค มีภาพประกอบละเอียดมาก
แล้วที่เขาเขียนกลับด้านหรือลายมือกระจกล่ะคะ
อ๋อครับ อันนั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่ บ้างก็ว่าเพราะเขาถนัดซ้าย เขียนแบบนั้นหมึกจะได้ไม่เลอะมือ หรือบางทีอาจจะอยากเก็บเป็นความลับส่วนตัวก็ได้
น่าแปลกนะคะที่บันทึกสุดยอดขนาดนี้ กลับไม่ค่อยมีผลต่อวิทยาศาสตร์ยุคนั้นเท่าไหร่
ครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ออกไปในวงกว้างไงครับ ความรู้มันเลยเหมือนถูกเก็บไว้กับตัว ไม่ได้กระจายออกไปช่วยกระตุ้นความก้าวหน้าเท่าที่ควรจะเป็น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีที่ทำให้เราเห็นกระบวนการคิดของอัจฉริยะคนนี้
อืม ค่ะ แล้วช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาไปอยู่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ครับ ปี หนึ่งห้าหนึ่งหก กษัตริย์ฟรองซัวที่ หนึ่ง ของฝรั่งเศสเชิญไป ก็ให้ตำแหน่งให้ที่อยู่ ให้เกียรติอย่างสูง ดาวินชีก็ใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่น จนเสียชีวิตปี หนึ่งห้าหนึ่งเก้า อายุ หกสิบเจ็ด ปี
สรุปแล้วเลโอนาร์โด ดาวินชีก็คือเป็นมากกว่าแค่จิตรกรเจ้าของภาพดังจริง ๆ นะคะ เขาคือตัวแทนของความใฝ่รู้แบบสุดยอด ที่ใช้การสังเกตตั้งคำถามกับทุกอย่างรอบตัว
ใช่ครับ มรดกของเขามันซับซ้อน มีทั้งงานศิลปะที่เป็นอมตะ มีทั้งแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่ล้ำยุคในสมุดบันทึก แล้วก็มีโครงการอีกเยอะแยะที่ทำให้เสร็จ การผสมผสานศาสตร์และศิลป์ของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ยังน่าทึ่งอยู่เสมอ
ค่ะ และนี่ก็เป็นคำถามที่เราอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ ลองนึกภาพตามดูว่า ถ้าสมุดบันทึกทางวิทยาศาสตร์ของดาวินชี ได้รับการตีพิมพ์แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วตั้งแต่ยุคเรเนซองส์เลยเนี่ย โลกของเราในวันนี้มันอาจจะแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนกันคะ